สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ ผมมีข่าวด่วนนะฮะที่จะมารายงานให้ทราบนะฮะ ต้องขออภัยถ้าแต่งตัวไม่ สุภาพเรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่มีขบวนการนะฮะ ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการ เปิดเวทีนะฮะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องของ การปลุกระดม นะเกี่ยวกับเรื่องของ บ้านของเมืองเนี่ยนะฮะ ดังนั้น ทางมทบสามสิบสามจึงแจ้งความดำเนินคดีคณะก่อการล้านนาใหม่ ที่มีการจัดเสวนาทำกิจกรรมผิดกฎหมายนะฮะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ว่า พลตรีสันติสุขป้อมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม มอบอำนาจให้ร้อยเอกกิติศักดิ์สิริภาพ เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงใหม่ เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายชาติชายนะ มโนธรรมนายวัชรพัฒน์ธรรมจักรนางสาวธีรพร พุทธศรีนางสาวเบญจพัฒน์ ธงนันตารวมทั้งเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อ ล้านนาและเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อ วันล้านนานะครับ สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเศษ ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ถนนพระปกเกล้าตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ถูกกล่าวหาได้ร่วมกัน จัดกิจกรรม แห่ไม้ค้ำประชาธิปไตยหรือว่าแห่ไม้ค้ำประชาธิปไตยนะครับ และปักหมุดหมาย นะกระจายอำนาจโดยมีนายวัชระธรรมจักรและ นางเบญจพัฒน์นะฮะ ประกาศนะของคณะดังกล่าวนะของคณะล้านนาและเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อ ลานลานเนอร์ ได้ถ่ายทอดสดและ เฟซบุ๊ก ชื่อ วันล้านนาได้แชร์การถ่ายทอดสดการจัดกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งทางมทบสามสิบสาม ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดจึงเข้าทำการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีตามกฎหมายจนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุด พี่น้องครับ ผมแค่อยากเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ขัดขวางใครที่จะมาเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาล แต่สิ่งที่เรารอคอยก็คือ การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะฮะไม่ว่าจะเป็นประชาชนชาวรากหญ้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ ที่เราได้ทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้ แต่เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่สนองตอบความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน พยายามที่จะดึงเรื่องพยายามที่จะสร้างปัญหา แต่ก็มีเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายปกครองบางพวกบางกลุ่มเนี่ยแอบทำ บัตรให้กับกลุ่มชาติพันธุ์โดยที่ผิดกฎหมาย ก็คือเป็นผู้ที่ลักลอบเข้าประเทศ โดยผิดกฎหมาย นะไม่มีถิ่นที่อยู่ที่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะตามมติคณะรัฐมนตรี นะที่ได้มีการ ประชุมกันและก็อนุมัติ สำหรับผู้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก่อนปีสี่แปดและหลังปีสี่แปด นะครับแล้วก็เรียกเก็บเงินเก็บทองกันหัวละ สี่หมื่น ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท นะ แต่ พรรคการเมืองพรรคนี้แทนที่จะ เร่งรัดดำเนินการหรือพูดถึงแต่เรื่องของ ความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าทำอย่างนี้เราเห็นด้วยครับ นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย นะฮะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นเด็กและเยาวชนไม่ให้เรียกพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะปั่นเด็กและเยาวชนให้ละเมิดกฎระเบียบนะของสถาบันต่างๆปั่นเด็กและเยาวชน นะเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน นะจนเกิดมีการสัมมนากันขึ้นที่ม.ปัตตานีนะแล้วก็เป็นที่ปรากฏชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน และก็ลามมาถึงอาณาจักรล้านนาอย่างที่ได้ถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยครับจากมทบสามสิบสอง แล้วก็จะมีการสัมมนาเสวนา ที่เขาใหญ่ นะโดย เปิดรับสมัครเด็กและเยาวชนเพื่อที่จะไปปลุกปั่น นะล้างสมอง นะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องอะไรฮะเรื่องของการแก้มหนึ่งหนึ่งสองนะที่เอาเป็นเอาตายจะแก้ให้ได้ และนอกจากนี้ นะฮะล่าสุดเลยเนี่ยนะฮะรังสิมันต์โรมนะฮะ ได้ออกมาบอกว่าจะเปลี่ยนวันชาติไทย จากวันพ่อแห่งชาติหรือวันชาติไทยเนี่ยนะครับห้าธันวามหาราชเป็นวันอื่นให้ตรงกับคณะราษฎร แบบนี้เนี่ยนะฮะ หลายคนบอกผมว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปว่าอะไรเขาไม่ใช่ครับเราไม่ได้ยุ่งเราไม่ได้ว่า แต่เราอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยล่ะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาที่ผมพูดถึงเนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่ หรือว่าประเทศไทยอยากอยากจะเป็นแบบยูเครน นะไร้แผ่นดินไร้ที่อยู่หรือจะเป็นแบบลิเบีย นะที่ให้อเมริกาเข้ามาปั่น แล้วก็ทำลาย นะโดยพ่อแม่พี่น้องประชาชนในประเทศลิเบียเองโดยการนำของกลุ่มนักศึกษา ประเทศไทยต้องการให้กลุ่มแกนนำของ พรรคการเมือง ทำลายชาติทำลายประเทศทำลายประชาชน ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกับลิเบียเหมือนกับยูเครนอย่างนั้นเหรอครับ ผมในฐานะที่เป็นคนไทยฮะ ในฐานะที่เคยรับใช้ชาติ ในฐานะที่ต่อสู้เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องความทุกข์ยากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปี ผมไม่ได้เล่นการเมือง ผมไม่ได้เข้าข้างใคร นะฮะและก็ไม่ได้เป็นนายทุนใหญ่โตอะไร แต่สิ่งที่ผมทำก็คือต้องการที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้ลืมตาอ้าปากได้ นะได้สิทธิตามที่เขาพึงพึงมีพึงได้ เช่นเรื่องที่ทำกินเรื่องแหล่งน้ำ เรื่องระบบสาธารณูปโภคนะเรื่องการศึกษาเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบ นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ ใดๆก็ตาม นะคำว่าชาติพันธุ์เนี่ยนะ อย่าไปมองแต่ตามชายขอบ หรือบนเขาบนดอย ตัวเราเองอยู่ในเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนจีนกลุ่มคนลาวกลุ่มไทยใหญ่กลุ่มมอญกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยไทยลื้อไทยดำ นะครับ คนเหล่านี้ล้วนเป็นชาติพันธุ์ทั้งสิ้นนะฮะ นะครับ คุณพิธาเอง คุณ ทีมงานของเขานะฮะ ก็เป็นชาติพันธุ์นะเป็นลูกเจ๊กลูกจีนที่เกิดในประเทศไทยนั่นก็คือชาติพันธุ์จีน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจึงอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่า เราจะมัวนิ่งเฉยเราจะไม่ออกมา บอกเขาปลุกเขา นะให้สำนึกเลยล่ะครับ เด็กและเยาวชนผมไม่โทษ นะฮะเพราะว่าการที่เขาไม่รู้อะไรแล้วจับไปยัดใส่สมองยัดใส่สมองถ้าจะโทษต้องโทษผู้ใหญ่ในอดีตที่ผ่านมา ที่มีการยกเลิกวิชาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ ยกเลิกวิชาศีลธรรม ยกเลิก เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่พลเมือง แล้วเอาอิสลามศึกษาเข้ามานะเอาอเมริกันศึกษาเข้ามา ถามว่ามันเหมาะสมกับการปกครองในประเทศไทยหรือไม่ เอเชียย่อมเป็นเอเชียประเทศใด ก็ย่อมมีการปกครองตามระบบระเบียบของประเทศนั้น จะให้ คนไทยตื่นเช้ามากินขนมปังกินไข่ดาวฮอทดอกแบบฝรั่งนั้นทำงานคงไม่ไหวมันไม่อยู่ท้องเพราะความไม่คุ้นชิน แล้วจะให้ฝรั่งมากินข้าวเหนียวกินอะไรเหมือนกับเราทั้งทั้งประเทศเนี่ยเขาก็กินไม่ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องสำนึกว่าเราเป็นใครรากเหง้าของเราเป็นใคร นั่นคือสิ่งที่สำคัญก่อนที่ประเทศชาติจะพินาศชิบหายและเราไร้ที่อยู่อย่าลืมนะครับ คนที่คุมอำนาจอยู่ทาง ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เราก็คือจีน นะฮะกับรัสเซียเขาคุมพม่าลาวเขมรเวียดนามแม้แต่มาเลเซีย เราจะหนีไปไหนครับ ถ้าเกิดการสู้รบเกิดสงคราม สามสี่ ประเทศบุกเรานะฮะเราไม่มีอาวุธเพียงพอที่จะต่อสู้ด้วยซ้ำนี่คือความจริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการมโน ผมได้ผ่านวิกฤตตรงนี้ เราได้ผ่านเราได้ไปศึกษาเราได้ไปดูทั้งในลาวในจีนในเขมร ในพม่า นะครับ ผมไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาแล้วไปศึกษามาแล้ว เราจึงกล้าเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะฉะนั้นการที่เรายืนอยู่ตรงกลาง นะทำตัวดีๆดีที่สุดแล้ว อย่าดึงให้ประเทศไทยต้องตกต่ำไปมากกว่านี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยชาวไทยก็ หูตาสว่างกันเสียทีแล้วก็สำเนียกกันเสียบ้าง ไม่เช่นนั้นท่าน จะไร้แผ่นดินไร้ที่ซุกหัวนอนเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับหลายๆประเทศรอบบ้านเรามาแล้วนั่นเองครับ